หนึ่งในความพยายามที่จะดูแลผู้คนโดยเฉพาะในระดับชุมชนเพื่อที่จะรับมือกับโควิด -19 ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าอาสาสมัครชุมชนเป็นกำลังที่สำคัญอย่างมากทางองค์การอนามัยโลกก็บอกกับเวทีระดับโลกเลยนะคะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยรับมือกับโควิด -19 ได้สำเร็จ แต่สำหรับชีวิตของอสม.บางท่านก็ตกอยู่ในความเสี่ยงนะคะและมีท่านหนึ่งเสียชีวิตค่ะระหว่างที่เดินทางไปแจกหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ล้างมือให้กับผู้คนในชุมชนติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
แอลกอฮอล์และหน้ากากผ้าที่ลูกสาวของนายบุญส่งมะนาวหวานอายุ 72 ปีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.นำมาให้ดูพร้อมเล่าว่าสิ่งของเหล่านี้พ่อเตรียมนำไปให้กับชาวบ้านที่เหลือ3หลังสุดท้ายตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่พ่อของเธอเสียชีวิตระหว่างการเดินทาง
จุดนี้เป็นจุดที่นายบุญส่งมะนาวหวานอสม.ของหมู่บ้านในตำบลยางนอนอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านของเขาเองค่ะขณะขี่จักรยานยนต์นำหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ไปให้กับชาวบ้าน
ในวันเกิดเหตุนายบุญส่งออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด เพื่อต้องการนำหน้ากากผ้าและแอลกอฮอล์ไปส่งให้กับชาวบ้านให้ทันก่อนที่พวกเขาจะออกไปทำงาน และตั้งใจว่าหลังจากนั้นจะสรุปเรื่องรายงานให้กับอำเภอแต่ประสบอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถอีกคันนายบุญส่งล้มศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิตบริเวณถนนหน้าบ้านของตัวเอง
คือแกชอบของแกแกจะคอยแบบช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยก็แกอยากทำให้แกทำ แกบอกว่าแกพูดว่าถ้าโรคนี้หายไปเราก็จะทำมาหากินสบายขึ้นแกจะพูดอย่างเงี้ยทุกวันว่าถ้าไม่มีโควิด เราก็ทำมาหากินดีขึ้นแบบรายจ่ายรายรับมันก็จะดีขึ้นเงินทองก็จะใช้ง่ายขึ้น อะไรเงี้ยแกก็จะพูดแต่ว่าถ้าเกิดมันไปเราชีวิตเราก็ดีขึ้นประเทศชาติเราก็จะดีขึ้นแกก็จะพูดเราแบบนี้ตลอด คือแกก็จะห่วงตลอดไง แกก็จะห่วงว่าถ้าเกิดไม่มีโรคเนี้ยเราก็ทำมาหากินลำบากอะไรเงี้ยเราก็จนอยู่แล้วมันจะยิ่งจนเข้าไปใหญ่เพราะเราออกไปไหนไม่ได้อะไรแกก็จะพูดอย่างนี้ตลอด แกจะป้องกันตลอดในบ้านจะมีเจลล้างมืออะไรแกคือจะทำทุกอย่างที่คือป้องกันในบ้านแล้วก็ขยายออกไปทางลูกบ้านของแกอีก
นายบุญส่งมีอาชีพเกษตรกรทำไร่กระเจี๊ยบส่งขายเลี้ยงครอบครัว เขาชอบช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมทำให้เมื่อ 30 ปีก่อนเขาสมัครเข้าเป็นอสม.ประจำหมู่บ้านและทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถจึงเป็นที่รักใคร่ของคนในพื้นที่ รวมทั้งเป็นต้นแบบการใช้ชีวิตให้กับลูก
เราก็มีทั้งความเสียใจแล้วก็ดีใจแล้วเราก็ปลื้มใจนะพ่อเราทำดีพ่อแล้วก็ได้เห็นผลตอนนี้จริงๆเขาจะสอนตลอดว่าเรามาทำดีไม่ต้องให้ใครเห็นหรอกลูกฟ้ารู้ฟ้าเห็นเดี๋ยวเขาก็เห็นความดีของเราเองก็จะสอนอย่างนี้ตลอด เราทำดีเราไม่ต้องไปอวดใครว่าเราทำดีเดี๋ยวความดีมันจะปรากฏเอง นี่แหละได้เห็นคือว่าพ่อทำดีก็คือตอนพ่อเสียชีวิตความดีของพ่อคือดังไปทั่วประเทศแล้ว จริงๆคือความดีของพ่อเราคนช่วยงานเยอะมากเลยคุณหมอก็จะมาคุณหมออะไรอะไรมั่งไม่รู้จำไม่ได้ คุณหมอเขาจะมาช่วยประสานงานตลอด
การเสียชีวิตของนายบุญส่งขณะปฏิบัติหน้าที่ออกไปช่วยเหลือชาวบ้านในภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความเสียใจให้กับเพื่อนอสม.
ก็แกก็ช่วยงานดีนะครับเป็นคนดีด้วยในสังคมคือว่าช่วยงานตลอด ประชุมทุกเดือนไม่เคยขาด น้อยเดือนที่สุด ที่ว่าจะขาดเป็นบางเดือนแกยุ่งจริงๆ แกก็ช่วยงานตลอดแจกทรายฉีดยาพ่นหมอกฟันอะไรเนี่ย ช่วยเราตลอดเลยครับ เท่าที่แกทำได้
อสม.1 คนทำหน้าที่ดูแลครัวเรือน 10-15 หลังคาเรือน ทั้งการให้ความรู้ส่งเสริมสุขภาพช่วยเหลือและรักษาพยาบาลขั้นต้น ช่วงนี้มีสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้พวกเขาทำงานอย่างหนักแม้ว่าจะมีค่าตอบแทนไม่มากหากเทียบกับความทุ่มเทเสียสละและมีจิตสาธารณะ
ถ้าเกิดไม่มีอสมในการช่วยดำเนินการขับเคลื่อนด้านนี้นะครับก็เจ้าที่คงทำงานไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมถือว่าอสมเนี่ยเป็นแขนเป็นขาในการดำเนินงานสาธารณสุขมาตลอดนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่ได้พวกเขาเนี่ย เจ้าที่เราลำบากนะครับเพราะคนพอรับภารกิจว่าโอเคคุณต้องไปให้ความรู้นะครับ ให้ความรู้แล้วนะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างๆ ในการป้องกัน และก็การแพร่กระจายของเชื้อโรคเนี่ยนะ ไปดำเนินการแจกก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องอสมเป็นอย่างดีครับ
อสม.ถือเป็นหน้าด่านสำคัญช่วยเหลืองานด้านสาธารณสุขในพื้นที่ใกล้ชิดชุมชนและช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ถือเป็นกำลังสำคัญเพราะอสม.ช่วยเฝ้าระวังคัดกรองชาวบ้านในพื้นที่และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยลดน้อยลง วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน
อสม.พลังสำคัญในการรับมือโควิด -19 และทำงานร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ